นี่เป็นพระราชวังกรุงกบิลพัสดุ์เก่า หรือว่าเป็นสถานที่ เจ้าชายสิทธัตถะได้ อยู่ หรือว่าพระเจ้าสุโธทนะ นางสิริมหามายาเทวี อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นทางเข้าที่เมืองกบิลพัสดุ์ เวลาเรามาก็จะได้สัมผัส ทางเดินทุกวันนี้เขาก็พัฒนาขึ้นมา ได้ทางเดินได้เดินได้สะดวกสบายนะครับ แล้วก็กรุงกบิลกบิลพัสดุ์นี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่โบราณสถานหรือว่าเป็น พระราชวังที่ มี ความสำคัญต่อ เจ้าชายหรือว่านี่เป็น ปราสาทสามฤดู ที่พระเจ้าสุโธทนะได้สร้างให้แก่เจ้าชายสิทธัตถะ แล้วก็นางสิริมหามายาเทวีแล้วก็นางพิมพานะครับ ซึ่งก็ได้อยู่ที่ตรงนี้เรียกว่าเป็นฤดูเป็นปราสาทสามฤดู ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าทุกวันนี้ก็ยังมี โบราณสถานให้เราได้ดูได้เห็นอยู่นะครับแล้วก็ต่อมาก็ หลังจากที่ อายุได้ ยี่สิบเก้าปีก็ หรือว่ามี บุตร คนหนึ่งหรือว่าราหุลนะครับแล้วก็ได้เสด็จออกบวช ซึ่งประตูทางทิศตะวันออกก็อยู่ ไม่ห่างไกลมากนักนะครับก็เดินออกไปดูได้ แล้วก็เป็นที่เสด็จออกบวชนะครับส่วนที่ถวายพระเพลิงของนาง สิริมหานางสิริมหามายาเทวี ก็อยู่ทางทิศ ทิศเหนือนะครับห่างนี้ไปประมาณกิโลหนึ่งนะครับ แล้วก็ของ พระเจ้าสุโธทนะ ก็เป็นทุกวันนี้ก็ยังมีสถูปอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ ก็ไม่ค่อยมีคณะที่จะไปสักเท่าไหร่นะฮะฉะนั้นบริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ ควรน่าศึกษาเขาก็มา บูรณะมา ขุดค้นนะครับให้เราได้ศึกษาค้นคว้า ในพระราชวังที่มีความสำคัญต่อ เจ้าชายสิทธัตถะหรือว่าพระเจ้าสุโธทนะนางสิริมหามายาเทวี ฉะนั้นก็ถ้ามีเวลาก็ควรที่จะไปดูไปศึกษา ให้ดูและเห็นและเข้าใจ ในสถานที่